เฮ้ย อีกแล้วเหรอเนี่ย อุ้ย อะไรอีกวะ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ เรื่องที่ฉันแจ้งความไปเนี่ย เมื่อไหร่จะคืบหน้าสักทีคะ
ไม่ทราบว่าคุณหมายถึงเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องโรคจิตไงคะ ที่มันขโมยกางเกงในฉันเนี่ย เมื่อไหร่จะจับตัวมันได้สักที
ใจเย็นนะครับ เรามีหลายคดีต้องจัดการตามคิวนะครับ
ใจเย็นเหรอคะ แล้วไม่ทราบว่าฉันเนี่ยจะต้องรอถึงเมื่อไหร่เหรอคะ วันนี้มันย้อนกลับมาขโมยกางเกงในของฉันเนี่ยจนหมดเกลี้ยง แบบนี้ยังจะให้ฉันใจเย็นอยู่เหรอคะ
เอ้า คุณเพื่อนบ้าน คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ วันนี้ดูลมไม่ค่อยดี
จะให้ฉันอารมณ์ดีได้ไง ก็มันมีโจรโรคจิตอะแอบเข้ามาในบ้านฉัน แถมยังขโมยกางเกงในฉันอีก
เอ้าแล้วที่คุณแจ้งตำรวจหรือยังครับ
แจ้งแล้วค่ะ แต่ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
ว้า แย่จังเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับ
หรือว่าเป็นเพื่อนบ้านที่เป็นคนขโมยไป ไม่งั้นจะรู้ได้ไงว่า จะเข้ามาขโมยวันไหน เวลาไหน
ขอบคุณหัวหน้านะคะที่มาส่งฉันถึงบ้านเลยอะ
ผมต่างหากนะครับ ที่ต้องขอบคุณคุณบิว อุตส่าห์ไปทำบุญเป็นเพื่อนผม
ก็ในบริษัทเราเนี่ยนอกจากหัวหน้าแล้วก็ไม่มีใครแล้วนี่คะที่ชอบเข้าวัดทำบุญ ถ้างั้นฉันเข้าบ้านแล้วนะคะ
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ แป๊บนะคะ
ต้องใช่แน่ๆเลยอะ ต้องเป็นไอ้หมอนี่แน่ๆเลยอะ
อะไรเหรอครับ
ไอ้โรคจิต
เฮ้ย
แกต้องเป็นไอ้โรคจิตที่มันมาขโมยกางเกงในบ้านฉันแน่ๆเลยอะ
เฮ้ย อะไรคุณ ไม่ใช่นะ
ถ้าไม่ใช่เนี่ย แล้วนายมาด้อมๆมองๆหน้าบ้านฉันทำไม
เออ คือ
คืออะไร
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
พอดีว่าฉันจับโจรโรคจิตที่มันชอบขโมยกางเกงในบ้านฉันได้นะคะ
ฮะ อะไรนะครับโจรโรคจิต
ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่โจรโรคจิตนะครับ
ถ้าไม่ใช่นายเนี่ยแล้วจะเป็นใคร นายอยู่ข้างบ้านฉันรู้ทุกอย่าง รู้ว่าฉันเนี่ยซักผ้าวันไหนตอนไหน นายก็เลยมาขโมยตอนที่ฉันไม่อยู่ไงเพื่อที่จะไม่โดนจับได้ไง
นี่คุณจะบ้าเหรอ กล่าวหาคนอื่นลอยๆแบบไม่มีหลักฐานแบบนี้ได้ไง
คุณบิว ผมว่าคุณใจเย็นก่อนดีกว่านะครับ คุณเข้าบ้านก่อนเถอะนะ
หัวหน้าคะหัวหน้าจะปล่อยให้ไอ้โรคจิตเนี่ยมันลอยนวลเหรอคะ
คุณบิว คุณไม่มีหลักฐาน แถวนี้ก็ไม่มีกล้องวงจรปิด คุณจะเอาผิดใครได้ ผมว่า เข้าบ้านก่อนเถอะนะครับผมไปส่ง
หัวหน้าไม่น่าห้ามฉันเลยฉันจะจับโจรได้อยู่แล้วเชียว
คุณมีหลักฐานเหรอครับ
หลักฐานเหรอคะก็ที่มันมาด้อมๆมามองหน้าบ้านฉันไงคะ
แค่นั้นผมว่าไม่พอหรอกนะครับ ผมว่าคุณใจเย็นก่อนดีกว่านะครับคุณบิว ถ้าคุณไปมีปัญหากับเพื่อนข้างบ้านเนี่ย ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเขามาทำร้ายคุณในบ้านเนี่ยคุณจะทำยังไง
จริงด้วยอะ ทำไงดีอะคะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คุณเป็นลูกน้องผม เราทำงานด้วยกันมานาน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะคอยขับรถมาแถวนี้บ่อยๆคุณจะได้สบายใจ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าฉันไม่ได้หัวหน้าเนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลย
ผมยินดีครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
เอ้านี่คุณจะไปทำงานเหรอครับ
เรื่องของฉัน
แล้ว ใครมารับคุณนะครับ
นี่ฉันบอกว่าเรื่องของฉันไง นับวันนายเนี่ยทำตัวเหมือนโรคจิตเข้าไปทุกทีนะ
อะไรกันนี่ผมแค่จะถามคุณว่าใครมารับ ผมกลายเป็นคนโรคจิตไปแล้วเหรอ
ก็เท่าที่ฉันเห็นพฤติกรรมของนายอ่ะมันก็น่าสงสัยไหมล่ะ
นี่คุณ ที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ย เพราะผมเป็นห่วงคุณจริงๆนะ เมื่อวานน่ะที่ผมเข้ามา ด้อมๆมองๆบ้านคุณน่ะ มันอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่ผมเป็นห่วงคุณผมเห็นคุณอยู่บ้านคนเดียว ผมก็เลยเข้ามาสอดส่องดูแล
ข้ออ้างสิไม่ว่า
คุณสงสัยผิดคนแล้วนะครับไปสงสัยคนอื่นนู่น
นายหมายถึงใครอ่ะ
ก็ใครล่ะที่รู้ว่าแถวนี้ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำอ่ะ เจ้านายคุณไง
คุณบิว คุณไม่มีหลักฐาน แถวนี้ก็ไม่มีกล้องวงจรปิด คุณจะเอาผิดใครได้ ผมว่า เข้าบ้านก่อนเถอะนะครับผมไปส่ง
เป็นไปไม่ได้อ่ะ ฉันรู้จักเจ้านายฉันดี เขาไม่ใช่คนโรคจิตแน่นอน
คุณแน่ใจจริงๆใช่ไหมว่าคุณรู้จักเขาดีแล้วอะ
นี่ นายกำลังจะพูดอะไรของนายอ่ะ
คุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่คุณลองหาจังหวะ ค้น รถเจ้านายคุณอะเผื่อคุณอาจจะเจอหลักฐานอะไรบางอย่างอะ
คุณบิวครับ ขึ้นรถเถอะครับ เดี๋ยวไปทำงานสาย
ค่ะหัวหน้า
ไปครับ คุณบิวมีเรื่องไม่สบายใจหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะเปล่า
เปล่าแล้วทำไม คุณบิวดูหน้าซีดจังล่ะครับ
คือ คือ ฉันรู้สึกว่า ฉันไม่ค่อยสบายนิดหน่อยอะค่ะ
เอ้า ไม่สบายเหรอครับ ทำไมไม่บอกผมล่ะครับ ผมจะได้ให้คุณบิวหยุดพัก
ไม่เป็นไรค่ะหัวหน้า หัวหน้าจะว่าอะไรไหมคะถ้าฉันจะให้หัวหน้าลงไปซื้อยาให้ฉันหน่อย
อ๋อ ไม่เป็นไรเลยครับ งั้นเดี๋ยวคุณรอผมแป๊บนึงนะครับ
ได้ค่ะ นี่มันอะไรกันอะ หัวหน้าเหรอ
เฮ้ย ไปไหนเหรอครับ ผมถามว่าจะไปไหน
คือฉันรู้สึกว่า ฉันไม่ไหวอะค่ะ ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ ผมจะปล่อยคุณไปได้ยังไง ในเมื่อคุณรู้ความลับผมหมดแล้ว
หัวหน้า นี่หัวหน้า
ผมชอบคุณมานานแล้วครับคุณบิว แต่ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานผมกับคุณเนี่ย มันทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย คืบหน้าไปไหนไม่ได้ ผมก็เลยทำได้มากสุดก็แค่ คือการดมกลิ่นของคุณไงคุณบิว
ปล่อยทุเรศอะ
บิว
ทุเรศ คุณเอากางเกงในของฉันไปดมอย่างเงี้ย มันเข้าข่ายโรคจิตชัดๆเลยนะคะ ฉันแจ้งความเอาผิดคุณได้นะปล่อย ปล่อยฉัน
ถ้าผมยอมปล่อยคุณไปแจ้งความ ผมก็โง่สิครับ
ปล่อย ปล่อยนะบอกให้ปล่อยไงช่วยด้วยปล่อย
ไม่ปล่อย เฮ้ย
ปล่อย
ปล่อยผู้หญิงนะเว้ย
คุณมาได้ไงเนี่ย
ผมเป็นห่วงคุณนะครับเลยต้องตามมาดู
แก นี่แกกล้าต่อยฉันเหรอ เฮ้ย ปล่อยฉันด้วย
ปล่อยแน่ แต่ปล่อยในคุกนะเว้ย
ฉันว่าคุณรีบพาตัวมันส่งตำรวจเถอะค่ะ
ไป ไป
ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยฉันไว้อะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ฉันเข้าใจคุณผิด
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมคงทำตัวน่าสงสัยจริงๆนั่นแหละ งั้นผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ
ช่างเถอะค่ะ ว่าแต่คุณรู้ได้ยังไงอะคะว่าหัวหน้าฉันเป็นโรคจิตอะ
ตอนแรกผมก็ไม่ได้สงสัยอะไรหรอกครับ แต่ผมเอะใจตรงที่เขาบอกว่าซอยบ้านเราอ่ะมันไม่มีกล้องวงจรปิด บวกกับตอนนั้นผมเห็นเขาพอดีอ่ะ ผู้ชายคนนี้รู้ได้ไงวะ ว่าแถวนี้มันไม่มีกล้องวงจรปิดอ่ะ ทั้งที่ เขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะ เฮ้ย
อี แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่แรกล่ะคะ
ผมจะกล้าบอกได้ไงล่ะครับ มีหวังอ่ะคุณหาว่าผมใส่ร้ายเจ้านายคุณอีกอ่ะ แล้วเดี๋ยวคุณจะพานมาโกรธผมนะครับ ผมทำได้แค่ให้คุณอ่ะหาความจริงด้วยตัวของคุณเองอะครับ
ค่ะ ตอนเนี้ยฉันรู้แล้วว่าใครที่ไว้ใจได้ แล้วใครที่ไว้ใจไม่ได้ ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นเพื่อนบ้านที่ดี คอยเป็นห่วงฉัน ไว้ฉันเนี่ยจะทำกับข้าวเผื่อนะคะ ถือว่าแทนคำขอบคุณ
ยินดีเลยครับ ว่าแต่คุณไม่ได้เอารถมาใช่ไหมครับ คุณกลับกับผมไหมครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ ก่อนแน่นๆนะครับ
ค่ะ
แม่คะแม่คะ แม่คะแม่คะหนูสอบได้ที่หนึ่งค่ะแม่แม่แม่ แม่ยาหนูหมดแม่แม่ แม่ก็ได้ช่วยหนูด้วย
เฮ้ยทอฝัน แกทำอะไรของแกเนี่ย ดีนะโทรศัพท์ฉันไม่หล่นแตก
มาก็หนู
แกไม่ต้องมาเรียกฉัน แกมันเด็กไม่มีมารยาท เข้าห้องคนอื่นก็ไม่เคาะประตู ฉันกำลังไลฟ์สดเรียกยอดวิวอยู่ไม่เห็นหรือไง แกออกไปเลยนะ ออกไป มา แกออกไปจากห้องฉันแล้วนะ แล้วก็ไม่ต้องมากวนฉันอีก
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยหนูที
หนู หนู หนูเป็นไรหรือเปล่าลูก
หนูหอบหนูหายใจไม่ออก
ใครก็ได้ช่วยด้วยครับ ช่วยเด็กคนนี้ด้วย ช่วยด้วย
ไว้ ไอ้พวกลามกนั่นแกจะทำอะไรเด็กอ่ะ แบบนี้ต้องถ่ายประจาน ทุกคนคะดูนี่สิคะคนอะไรหน้ามีอายเป็นขอทานยากจนพิการขาเป๋ยังไม่พอยังพิการทางใจกล้าทำอาจารย์เด็กตัวเล็กๆไม่มีทางสู้
คุณทำว่าอะไรเนี่ยมาช่วยเด็กก่อนเร็วเข้า
ดูมันสิคะดูมันยังมีหน้ามาตะคอกฉันอีกนี่คงกลัวพลังของโซเชียลพวกเราในถล่มมันค่ะทุกคน
นางบ้า
ได้ยินไหมคะมันด่าฉันค่ะหยุดนะไอ้คนเลวแกอย่ามารังแกเด็กตัวน้อยไม่มีทางสู้นะ นั่นแกจะอุ้มเด็กทำไมแกจะทำอะไรเด็กอะหยุดนะไอ้ขอทาน
หลีกไป
ฉันไม่หลีกแกวางเด็กลงเลยนะวางลง ทุกคนดูมันสิคะมันฉุดเด็กไปแล้วค่ะเจ้าค่ะเอ้ยใครก็ได้แจ้งตำรวจทีไอ้นั่นมันวิ่งหนีไปแล้วค่ะ
หนูหายใจไม่ออก
เป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหมลูก ไม่ต้องขอบใจนะหรอกลูก ทำไมน้าถึงมีไอ้นี่น่ะเหรอ ก็เพราะน้าเป็นเหมือนหนูไง แต่น้าไม่มีเงินซื้อยาพ่นแพงๆหรอก ก็มีไอ้นี่แหละ มันก็พอช่วยได้ ใช่ไหมล่ะลูก ไป นอนเถอะลูกพักก่อน
จบสักทีสนุกเป็นบ้าเลย ไปหาอะไรกินดีกว่า
ทอฝัน ทอฝันอยู่ไหนอะลูก ทอฝัน
ทำไมยามาอยู่ตรงนี้อะท่อฝันไม่เคยห่างจากไอ้นี่เลยนะ
ทอฝัน ทอฝันอยู่ไหนอะลูก ทอฝัน
ทอฝันทอฝัน ทอฝันอยู่ไหนอะ
โอ๊ยพี่บิวเสียงดังอะไรเนี่ย
กลัดแกเห็นทอฝันบ้างไหมอะทำไมยาของทอฝันมาตกอยู่ตรงนี้อะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้ก็เข้ามาหาฉันที่ห้อง แถมยังทำโทรศัพท์ฉันหล่นอีก ดีนะไม่ได้เป็นอะไร
อ้าว แล้วตอนนี้ทอฝันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ ฉันไล่ออกไปจากห้องไปแล้ว แต่เมื่อกี้ทอฝันก็เหมือนจะไม่สบายอยู่นะ
เฮ้ย ยาหมดอะ รีบไปตามหาทอฝันกันเถอะ ทอฝัน
ทอฝัน
ทอฝันอยู่ไหนอะ
ทอฝัน
ทอฝัน ทอฝัน ทอฝัน
ทอฝัน
ทอฝัน ทอฝันอยู่ไหนอะลูกทอฝัน
พี่บิว ทอฝันจะเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่รู้อะก็เราหาจนทั่วบ้านแล้วก็ไม่เจอ ทอฝัน
ทอฝัน
ทอฝันอยู่ไหนอะลูก
ทอฝัน
ทอฝันทอฝัน
ทอฝัน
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 ทอฝันอยู่ไหนอะลูก
ทอฝัน มีอะไรกันหรือเปล่าคะคุณ
คือว่าลูกฉันหายตัวไปอะค่ะ คุณพอจะเห็นบ้างไหมคะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
หืม นั่นไง ฉันว่าแล้ว ฉันเห็นเด็กคนเนี้ยโดนในขอทานขาเป๋อะอุ้มไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ หู ยังเด็กอยู่เลยแท้ๆ ไม่น่าเลย คงโดนในขอทานนั่นทำไม่ดีไม่ร้ายไปแล้วแน่ๆเลยค่ะ
แล้วมันไปทางไหนอะคะ
ทางนู้นค่ะ ฉันไปด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างลูก หายใจคล่องขึ้นไหม
นี่ไงคะทุกคน เราเจอตัวไอ้ขอทานขาเป๋แล้วนะคะ ตายแล้ว ดูมันทำสิ มันคงจะเป็นพวกไข้เด็ก ถึงได้กล้าฉุดเด็กกลางวันแสกๆ โถเอ้ย ยังเด็กอยู่เลยแท้ๆ ไม่น่าเลย จะต้องมีตาบาปติดตัวเพราะไอ้คนตันหากับคนนี้คนเดียว
แก ไอ้เลว
หยุดเลยนะแม่
ทอฝัน
น้าผู้ชายคนนี้เขาช่วยหนูต่างหาก อาการหอบหนูกำเริบ หนูบอกแม่ แม่ก็ไม่สนใจ หนูบอกน้ากระหลัด น้ากระหลัดก็ไล่หนูออกจากห้อง มีแต่น้าผู้ชายคนนี้ที่พาหนูมาให้ออกซิเจนน่ะ ถ้าไม่มีน้าผู้ชายคนนี้หนูคงตายไปนานแล้ว
โอ้ทอฝัน แม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษนะ
ถ้าหนูตายก็เป็นเพราะแม่กับน้ากระหลัดที่เอาแต่เล่นมือถือ พอเกิดเรื่องขึ้นมา แทนที่จะช่วยหนูกลับเอาแต่ถ่ายคลิปเรียกยอดไลค์อ่ะ ไม่มีใครสนใจหนูเลยว่าหนูกำลังจะตาย
ทอฝัน น้าเสียใจนะ น้าขอโทษนะลูก
ถ้าน้าผู้ชายคนนี้ เลวจริงๆอ่ะป่านเนี้ยหนูคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอกถ้าเรื่องนี้มีคนผิดก็ต้องเป็นแม่กับน้ากะหลัด แล้วก็พี่คนนี้ที่เอาแต่ไลฟ์สดเรียกยอดไลค์
ฉันขอโทษนะคะที่ฉันเข้าใจคุณผิดอ่ะแล้วก็ ขอบคุณด้วยนะที่ ช่วยชีวิตลูกสาวฉันไว้อ่ะ
เราต้องตอบแทนเขานะพี่บิว
นั่นสิ คุณอยากมีงานดีๆทำไหมถือว่าให้ฉันเนี่ยตอบแทนคุณนะ ฉันฝากงานให้แล้วนะขอให้นายเนี่ยตั้งมั่นในการทำความดีต่อไปนะ
แล้วคุณน้าก็แวะมากินข้าวบ้านหนูบ้างนะคะบริษัทอยู่ใกล้ๆบ้านหนูเลย
ครับผม ผมจะตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็จะแวะมาเยี่ยมทุกคนเลย บ๊ายบายนะ